สวัสดีค่ะ ตอนนี้มุกอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ แล้วก็พิเศษมากกว่านั้นคือวันนี้มุกจะมารีวิว Cx3 Comfort ค่ะทุกคน สวยมากเลยใช่ไหมคะ นี่ซึ่งเป็นสีแดงด้วยนะคะ เป็นสีที่หายากมากๆเลย วันนี้มุกก็เลยอยากจะพาทุกคนมาชมความงามของสีแดงกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนและนี่ก็คือ Cx3 Comfort สี แดง Solace Crystal นะคะ คือแดงแบบฉ่ำๆมากเลยของ Mazda มุกก็เลยอยากจะพาทุกคนมาชมกันนะคะ ว่าปกติเนี่ยสีแดงอ่ะเป็นสีที่หายากอยู่แล้วนะคะ ผลิตน้อยด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสีพิเศษมากๆเลย มุกมองว่าสวยมากก็อยากจะเก็บไว้ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป Comfort นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ไฟก็จะได้แบบเป็นไฟ แอล อี ดี Projector ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูลายล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ากระจกก็แบบว่ามี ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ คันนี้ล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านในกันดีกว่า นี่ด้านในก็กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานด้วยนะคะ ที่สำคัญคือ รุ่นนี้ได้เบาะไฟฟ้ามาแล้วนะคะ แล้วก็บันทึกตำแหน่งผู้ขับขี่ได้ถึงสองตำแหน่งนะคะ อ่า เดี๋ยวพาดูภายในคมๆแบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นแบบหนังนะคะ รุ่นนี้ได้เป็น ไฟหน้าออโต้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบออโต้ด้วยนะคะ มีปุ่มมาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังได้เป็นนี่เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับออโต้โฮด้วย มีปุ่ม center commander ควบคุมตรงกลางนะคะ ออกแนวเรียบหรูนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้าก็จะแบบ เป็นคอนโซล หนังด้วยนะคะ ลด เขาเรียกว่าลดแสงสะท้อนนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอเจ็ดนิ้วแบบนี้เลยสวยๆนะคะ แผงประตูก็จะแบบเป็นสี เงินโครเมียมแบบนี้นะคะ คันนี้มีมาพร้อมกับซันรูฟเท่ๆแบบนี้ด้วยนะคะซันรูฟไฟฟ้า เบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมุกพามาดูด้านหลังก่อน นี่ค่ะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับ ที่พักแขนตรงกลาง ใส่ที่วางแก้วน้ำได้ด้วย นี่ค่ะ มาดูด้านท้าย นี่ด้านท้ายก็แบบสวยงามมากเลยนะคะ มาพร้อมกับท่อคู่เป็นท่อจริงนะคะ มีกล้องมองหลัง คันนี้ได้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันเลยนะคะ สวยใช่ไหมคะ โอเค ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจแคมเปญโปรโมชั่นของ Cx3 Comfort ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาจับจองกันได้นะคะ หรือว่าโทรหามุกที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะ ไว้คลิปหน้ามุกจะไปรีวิวรถรุ่นไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย